เพื่อนๆสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ Luck Ky จะสอนทำถุงห่อฝรั่งนะคะ เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยทำออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ย ทำจากกระดาษข้าวมันไก่นะคะเนี่ยกระดาษข้าวมันไก่แล้วก็ ถุง เบอร์6x14นะคะ แต่วันนี้ Luck Ky ได้มาเบอร์ เนี่ยตัดปลายถุงก่อนค่ะเนี่ยเป็น สองมุม มุมซ้ายกับมุมขวานะคะ น้ำจะได้ตกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ กระดาษห่อค่ะ ทำงี้นะคะ เอาแถบที่เป็นมันๆไว้ข้างนอกนะคะ เวลาเรารดน้ำ หรือว่าฝนตกก็จะได้ ไม่ผุค่ะ เคยใช้กระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็กระดาษ A4 แล้วเวลานั้นมันไอ้นี่ค่ะเนี่ยเพื่อนๆก็พับอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็พับมุมค่ะ พับมุมแล้วเป็กติดนะคะเพื่อนๆนี่ นะคะ เป็กติดค่ะนี่ แค่นี้ก็จะได้ถุงห่อฝรั่งนะคะ แล้ววันนี้ถ้าห่อก็นับไปอีก2 เดือนค่ะเพื่อนๆเราก็เก็บลูกได้ นี่ Luck Ky ทำฝรั่งปลอดสารพิษขายนะคะเพื่อนๆเนี่ย แค่นี้ก็นะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นี่ทำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ